สวัสดีครับคุณชื่ออะไรแนะนำตัวได้เลยฮะ
Lowgade นะฮะ
โอเคคุณ Lowgade งั้นเดี๋ยวเราเริ่มสัมภาษณ์กันเลยแล้วกันนะครับ
ครับที่รัก
<laughs> อะไรอ่ะคุณ Lowgade ฮะคุณคิดว่าคุณมีข้อดีอะไรครับ
รอบาดใจสาวช่วงนี้
อ๋อเหรอ <laughs> ครับตามข้อมูลบอกว่าคุณร้องเพลงเพราะเหรอฮะ
ครับที่รัก
ไหนคุณลองร้องให้ผมฟังสักเพลงได้ไหมฮะเอาเพลงที่คุณชอบที่สุดนะครับ
พี่ดักเจ้าโรพี่ดักเจ้าโร
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> คุณ Lowgade จะกวนตีนเนี่ยฮะเอาเพราะๆสักเพลงหนึ่งนะครับ
ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย
อุ้ย
เอากระโปรงเหียนมือนี้ไปเรียนแล้วบ่
พอแล้วพอแล้ว
ที่ฮอดโรงเรียนบ่นอ
<laughs> ไว้ คุณ Lowgade ฮะถ้าคุณทำงานแล้วมีอาการหัวร้อนเนี่ยคุณจะมีวิธีจัดการอารมณ์ยังไงครับ
วางหูฟังได้วางไป
อ๋อครับ
ทาครีมได้ทา
ทาครีมด้วย
ฉีดสเปรย์ฉีดไป
<laughs> ฉีดสเปรย์ก็ถือว่าสร้างสรรค์ดีนะครับสุดท้ายฮะคุณ Lowgade มีคำถามอะไรจะถามไหมครับ
ลุงตู่เขาจะออกวันไหนครับเนี่ย
ก็เห็นว่าเขาบอกว่าจะอยู่ต่ออีก5 ปีนะครับ
ไอเวนเออ
อุ้ย <laughs> ใจเย็นนะครับใจเย็นยังไงเดี๋ยวได้ผลแล้วเราจะติดต่อกลับไปอีกทีแล้วกันนะครับ
ครับที่รัก
ไปรีบไปเลย